หลายคนปลูกผักแล้วเจอปัญหา ผักไม่ค่อยหวาน ดอกไม่ค่อยติด วันนี้ผมมีสูตรฮอร์โมนทำเองง่ายๆ ที่ช่วยทั้งล่อแมลงมาผสมเกสร แถมยังทำให้ผักมีรสชาติหวานขึ้นด้วยครับ วันนี้ผมมีสูตรฮอร์โมนทำเองง่ายๆ จากของในครัวครับ ใช้ได้ 2 แบบครับ สูตรเร่งด่วนและสูตรหมัก ใครสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยครับ วัตถุดิบวันนี้ก็คือ 1 นะครับ นมเปรี้ยวครับ ขนาด 90 มิลลิลิตรนะครับ ผมจะใช้อยู่ 3 กล่อง ตัวนี้มีจุลินทรีย์และความเปรี้ยว ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช ต่อมาเป็นผงชูรสครับ ผมจะใช้ 1 ช้อนพูน ตัวนี้ให้กรดอะมิโนช่วยเร่งรสหวานในผัก สุดท้ายครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะ ผมจะใช้ทั้งหมด 3 ฝา ตัวนี้มีน้ำตาลกับวิตามิน ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับพืช และช่วยให้ติดดอกออกผลดี สำหรับสูตรหมัก ผสมทุกอย่างใส่ขวดพลาสติกครับ จากนั้นปิดฝาทิ้งไว้ 1 คืน แล้วค่อยนำมาผสมน้ำฉีดพ่น จุลินทรีย์จะได้ทำงานเต็มที่ เวลาจะใช้สูตรหมัก ให้ผสมฮอร์โมน 1 แก้วน้ำดื่ม ปริมาณ 200 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วนำไปฉีดพ่นได้เลยครับ สำหรับช่วงเวลาในการฉีดพ่น แนะนำให้ฉีดช่วงเย็นนะครับ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง เพียงแค่นี้ก็ช่วยล่อแมลงมาผสมเกสรเยอะขึ้น แถมผักยังหวานกรอบกว่าเดิมครับ สูตรนี้ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ